สถิตในดวงใจตราบนิจนิรันดร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นผล อันหาที่สุดมิได้ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรี เขต สาม
Organic, B benevolence, E eagerness, C compliance, compliance. เมื่อชีวิตจะเดินทางไกล คิดจะทำอะไรดีๆ ก็จำเป็นต้องมีจุดหมายหัวใจสำคัญ เกียรติยศของสพทใช้เวลาสั่งสมมานาน อุดมการณ์คือสิ่งที่ฉันยึดมั่นไว้ในใจ จะมีชีวิต
สวัสดีค่ะ ดิฉัน พรสุดา พุกประเสริฐ งานประชาสัมพันธ์กลุ่มอำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เที่ยงจันทร์สุพรรณสาม ซึ่งจะได้นำเสนอเนื้อหาสาระ ความรู้ ตลอดจนการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ ของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ท่านดอกเตอร์อำนาจเหลือน้อย วันนี้เรามีสิ่งดีๆที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกัน จะมีอะไรกันบ้างนั้น เรามารับชมกันได้เลยค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม เป็นหน่วยพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ ในโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาระยะที่ สอง การฝึกประสบการณ์จริง นำโดย ดอกเตอร์อำนาจ เหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ผู้อำนวยการกลุ่มและประธานสหวิทยาเขต ได้นำคณะผู้เข้ารับการพัฒนา ร่วมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม เพื่อความเป็นสิริมงคลในการฝึกประสบการณ์ จากนั้นผู้เข้ารับการพัฒนาได้รับฟังการบรรยายพิเศษจาก ดอกเตอร์อำนาจ เหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม เรื่องการบริหารจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ซึ่งได้รับทราบข้อราชการต่างๆ เช่น บทบาทหน้าที่ ภารกิจที่สำคัญในตำแหน่ง กรอบกฎหมาย ระเบียบการบริหารราชการ แนวทางการกำกับดูแลและสนับสนุนสถานศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่ ตลอดจนการมีสมรรถนะหลัก คุณลักษณะของผู้บริหารยุคใหม่ ที่ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาได้จริง และช่วงสุดท้าย ผู้เข้ารับการพัฒนาทั้ง สิบ ท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ในสภาพจริง วิเคราะห์สภาพปัญหา และจัดทำกรณีศึกษาของกลุ่มงานหรือหน่วยในสำนักงาน จำนวน สี่ กลุ่มงาน หนึ่ง หน่วย ได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านดอกเตอร์อำนาจ เหลือน้อย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม พร้อมคณะผู้บริหาร ได้นำผู้เข้ารับการพัฒนาลงพื้นที่ศึกษาดูงานสถานศึกษาต้นแบบขนาดกลาง โรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา ณ โรงเรียนบ้านกล้วย อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อจากนั้นได้เดินทางสู่ห้องเรียนสาขาตะเพินคี่ แหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ซึ่งตั้งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติพุเตย ใจกลางพื้นที่สูงชัน และห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งในภาคตะวันตก ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง สามถึงสี่ ชั่วโมง และเส้นทางช่วงสุดท้ายกว่า หก กิโลเมตร ต้องผ่านป่าไผ่ ลำธาร และไหล่เขา ถนนดินลูกรังขรุขระ มีร่องน้ำและความลาดชันหลายช่วง แม้สภาพพื้นที่ท้าทาย แต่โรงเรียนยังคงมุ่งมั่นตามวิสัยทัศน์ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้วยเทคโนโลยีบนวิถีไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การลงพื้นที่ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้สภาพจริง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้ผู้เข้ารับการพัฒนาได้ตระหนักถึงความหมายของการเป็นผู้นำทางการศึกษาที่พร้อมก้าวข้ามข้อจำกัด เพื่อสร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียม
Compliance.